ไปลุยชนบทหน่อยหนึงก่อนพี่น้อง
เจ้าเจ้าเจ้า
ไปพาทีมงานเพิ่นมาแต่สวรรณเขต
เออ
ไปลุยเบิ่งบ้านเฮาเมืองเฮาเออ เปลี่ยนเปลี่ยนกัน
เออ อ๋อ ยังอีกขั้นหนึ่งพี่น้องเลย สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ เราสิพาทุกคน ไปสมทบกับ ทีมงานเบ้า เตียงทองและทีมงานเบ้าเตียงคำเนาะ เราจะสมทบกัน ขึ้นไป มอบเครื่อง ช่วยเหลืออยู่พุละโรงเรียน บ้านปึงพี่น้องเอ้ย บ้านมากเพื่องคุ้มปึงเนาะ แต่ว่าทีมงานว่าวเตียงคำล่ะ จะไปมอบปูนเทพื้นโรงเรียนให้น้อง น้อยนักเรียนเนาะแต่ว่าก่อนการ จะไปนี่เราจะมีการเตรียมเครื่องเตรียมของไป เพื่อไปมอบพี่น้องเลยแต่ว่าเราก็ยังบ่ทันรู้นำทีมงานว่าจะเอาหยังแน่ไปเนาะไปเราไป ติดตามนำกัน พุ่นละเราสิออกไปเฮือนว่าวเตียงคำพุ่นละพี่น้องเลยระหว่างสองทีมงานมาสมทบกันเนาะไปไปนำกันเลยพี่น้องเลย
เลย
ตายแล้ว
มันตาย
ทีมงานเราก็มาฮอดพี่น้องกำลังขนเครื่องขึ้น เรือเนาะน้องเนาะ
มีเครื่องของผมเลยแต่ว่าคือที่มีวัดแบบไหนเนาะ
นี่แล้ว
มีบ่
โอ้พอดี
โอ้พอดีเลยใช่
อ่าคำว่า
มี
มี
มีผู้
เออ
ต้องหาคนบวชนะ
ไป
เอาว่าบุญดีว่า
อาสาบ่
เอาว่าบุญ
เนาะกระเทือนมีชื่อเลยเนาะ
แม่น
ว่าคำว่าบ่การท่านอะไรขอยสิเก็บไว้เอามันออกมา
เอาเอาไว้ที่นี่แล้วไว้ลงวัดเอานี่ก่อนก็ได้ บอกบ้านมาเฟืองมีจะพูดแล้วบอก มีบ่โอ้ยคือบอกคือบอกเฮ็ดเลือกตั้ง
เรือใหญ่นะเนาะ
เออห้าปีเราจะให้ซิก
ท่าน ท่านค่อยท่านค่อยแบบเป็นบ้านคือสิมีอยู่
ขึ้นแบบนี้
คือเราจะให้เราจะข้ามพวดไว้ไว้พวดได้
เตียงทองบ่เตียงทองเจอบ่เตียงคำนะมันเนาะ
มันก็สิบ่ได้
ใหญ่ๆก็ไปพี่น้อง
มันก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเที่ยวไปแต่
เที่ยวแต่
ลง
ลงจะ
อืม ลองคนพี่น้องเนาะ
เมื่อนี้เนี่ยคงสิเป็นเที่ยวนี่ได้เนาะเรือเนาะลำหนึ่งเนาะ
อืม
เลย
เอาไว้ก่อนคน
โอ้คนก็หลายอยู่นะคนเนาะ
แยกก่อนเนาะเครื่องอันนี้ นี่ ลิ้นสอหรือว่าปากกา
โอ้ครบเครื่อง
มันจะยิ้มยมมาเยี่ยม
ครบครบครบพี่น้องเลย
อันนี้
ชมเชยชมเชยอืม
อ่า นี่ เต็มมันเลย นี่อันนี้เป็นของ ของอาจารย์เราอันนี้โตเขียนกระดาษ
ตกเป็นกระดาน
ไม่ย่อยเนาะ นักอยู่นะ
อยู่อยู่ตกได้ตกได้
เป็นยางขาดกันเนาะ
กระสอบนะ
ทางทางทาง
ได้ดีใช่ เดี๋ยว
ไปกันเลย
ดินสอ
อืม
เด็ดถึงมาอยู่ยังที่
เนี่ยฝนตกเนาะ ทางน้ำอีก
เอออันอันอันนั้นมันจะ เอามาเก็บมาคืนก็ได้ มิกไหม เดี๋ยวเพลงของเรียนคุณน้ำตก
อยู่เดียวปีงให้
เนาะเนาะเอาย่าน
ดูเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าคิดว่าปีงเลยโย่
อยู่ได้ดินี่ บ่บุญจริงตัวใหญ่ซัก
ฮะ
ตัวใหญ่ซัก
มันช้าแล้ววะ
ถ้าพันขาอยู่นะ
มาแล้ว
เคยเห็นไหม
นี่ก็รถแก้เครื่องเนาะ สิไปใช้หมอน้อยนี่ฮะ ก็ปกติขายน้ำมัน
ไปใช่คือเทิงว่ะ
แม่เอาเครื่องไปบริจาค
นี่
นั่นดิ
เฮ้ยปีน้อยเดียวเป็นยัง
มีนะปีเก่ามาเร็ว
ทีมงานเครื่องโอ้หลายเลยพี่น้อง ครบเบิด ทางทีมงานเราเป็นทองเทนมาแต่เซา
นี่
ตู้เป็นแพ็คนี้ไว้ก็พอเนาะเราจะไปลงมาใส่มันก็ง่าย เนาะ แพ็คละหกเนาะ
ขึ้นมา
ขึ้นมาตัวนั่นนะ
อ่ะคือว่าโอ้ยเก็บพร้อม
จะน้อยเดินทางพี่น้องสิบเอ็ดโมงเนาะออกจากสิ่ง ออกจากทางมา พอ เดือดร้อนอีกเนาะ
มีเด็กแข็ง
ฮ้อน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 
เอาไว้ทางนี้ก็พอ เพราะว่า คือแบ่งไว้ แบ่งไว้ ไปไปออกมา ไปโรงเรียนมันเอา ไปได้ป่ะนี่เราไปทางเรือก่อน เอาก็แบ่งไว้จำนวนหนึ่ง
เอาพี่น้องเอ้ยนี่ก็ขนเครื่องแล้วเรียบร้อย
เนาะ
นี่แต่เฮาจะน้อยก็
ฮัลโหล
เดินทาง
ขึ้น เออขึ้นขึ้นแล้วแล้วขึ้นขึ้นแล้วแล้ว ค่อยกันเมื่อเอาเสื้ออะไรกัน
โอ้ยเนาะ
เสื้อ
นี่สิ่งนี้อย่าง
ขึ้นแล้วครับครับคุณไปเลย เออแล้วแต่มันเรื่องเลยเหรอ อ่า มันไม่อย่างเราแล้ว
มา
ตามใจผู้ขอแต่อย่าตามใจ
เป็นเรือ เรือกำลังจะออกเนาะพี่น้องสิบวันสิบเอ็ดโมงให้ออก พี่น้อง
ยัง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 
มีบ่าวเตียงทองนี่พี่น้อง
สบายดีเด้ อ
ทีมงานขอบใจคนหลายๆที่มาซอยทาง
อ่า
น้องๆทางบ้านบกเฟืองเนาะพี่น้องเนาะสองหมู่บ้าน
ครั้งแรกครั้งแรก เดินทางด้วยเรือ
เพิ่นก็มาเทื่อทำอิฐพี่น้องเอ้ย
เออ นี่ก็เป็น ครั้งแรกเลยอันนี้ก็ได้
เออ
เนาะเอาสบายดีเด้
เออสบายดีสบายดีพี่น้อง
อทาง อ่าทีมงานบ่เตียงเนาะ
เตียงทองเตียงคำเจอกันเหมือนนี้นะแม่
พบกันได้ เตียงคู่
เออ
อ่าเอิ้นเตียงคู่รอด
แม่นแม่น
เดี๋ยวสิพาทีมงาน
เครื่องคองมัน
ทางนี้ก็
ไปซื้อของอยู่
อ่าแต่เพิ่นสิ เอาเครื่องเอาของเนาะ
เครื่องเนี่ยไว้ด้วยเนาะเอาขึ้นเลยเนาะ
เออขึ้นเลยแล้ว
ขึ้นเลยเลยก็ได้
เอาขึ้นไว้รถเนาะ
เนี่ยไปไปเลยป่ะ
เออ
มา
อยู่เพื่อนกับ พระเพิ่นมามาสันเข้าเพน
อ๋อ
สันเพนอยู่เพื่อน
เออ
เพิ่นว่าจะไปสันเพนอยู่เพื่อนบ่เตียงก็เลย ให้เมียฮับเพิ่นเฮาก็มาผลนี้ โอ้ก็เป็นแบบคือเป็นจังบุญนะเพิ่น มา
อ่าสำเร็จแล้วขั้นหนึ่งยังอีกขั้นหนึ่งพี่น้องเลย อ่ะพี่น้องเลยตอนนี้เราก็มาฮอดท่าเรือแล้วมื้อนี้ อ๋อ
สบายดีสบายดี
วันนี้จะพา ไปทางพุ่นเลยเนาะ
ไปลุยชนบทหน่อยหนึงก่อนพี่น้อง
เจ้าเจ้าเจ้า
ไป พาทีมงานเพิ่นมาแต่สวรรณเขต
เออ
ไปลุยเบิ่งบ้านเฮาเมืองเฮาเออ เปลี่ยนเปลี่ยนกัน
เออ อ๋อ อ่ะตอนนี้ กำลัง จะเอาเครื่องขึ้นใส่เรือ
ไม่จริงนะโว้ยจริง ที่เขาจะตัดตัวใหญ่
ต้องต้องซับไปนะพุทธ
พูดลงกู
เอ
ลงไปได้
อ
ได้บ่ รถพุ่งเลยนี่ จังน้อยเพื่อสิได้ได้แปลงรถเอง
เอามาห้องนี้
เออต้องต้องเอาไปพุทธใครอยากลงอีกฮะ
เราเอามานี่มันมันคา ลงเลยเลย มันคาดิน
บอกแมนบอกว่าเพื่อนมันค่าต่อได้ครับ
เดี๋ยวมาพี่
นี่นี่เพิ่น
ง่ายมันตำพื้นมัน
โอ้
ปืนที่ล้อที่นี่
ฮะ
ปืนที่ล้อที่
เออต้องหักมาพี่
ได้อยี่ดอกมันแน่นอยู่แต่น้ำ
สองก็ได้อยู่
ดินมันยังแน่นโอ้
ไอ้
อืม
ตัวนั้นกับตัวนั้นดึงเอา แต่ว่าตัวนั้นน่ะชี้
เนาะ
มาเลย
ได้อยู่บ่
เอาแว่นลูกแน่เป็นไง
เอาแว่นลงเด้อ
มาเลยมาเลยมาเลย ตรงตรงตรง ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว มาเลย ลงเลย
เออเอาเอา
ลงเลย
พอแล้วดิ
อีกเอาลงอีก
คุณไหนทางคุณไหนมัน
เออ
เอาเหือไหน
บอกว่ามันเข้ามามันนี่มาฮอด เอาขึ้นไหม เปิดแว่นแน่ เปิดแว่นแน่
เออจะได้แนมไม่ได้
เอาลงมาฮอดนี่รถนี่กัน
เดินหน้าไหม
เดินหน้าไม่นะเอามาเอาอันนา เอามาทั้งหัวนิดนึง
เกียดมาทางข่อยสิ
เอาเบียดออกจากเรือนะมันคิดเรือโหด
ถ้าลองมันเนียนอยู่
ข้างยาแล้วเป็นรถถอย ยัดคา ไปคา
เอาเบียดมาทางข่อยสิเด้อ
แสดงว่าค่าดุเนาะ
คาดูคาแทบทุกมือนะแถวที่บ้านนะ
ซื้อเลยซื้อเลย
เออตรงมาดิตรง
ตรงตรง
ตรงโอเคมาเลยมาเลย มาเลย
เออ
เห็นบ่
มาเลย
อ๋อ
โอเควันนี้
ลอยลองบัตร
ธรรมดา
มาเลยมาเลย
แค่เริ่ม แค่เริ่มก็ ก็มันแล้ว ไอ้เข้าเข้าไปในผู้นึงทีนี้ ใหญ่ๆเอาเอาใส่แบบไหนไอ้เอาไว้ข้างหน้าบ่
ไว้นี่เลย
รถ
ใส่เรือ
ไปขึ้นไปเลยมาเรียนๆกันเถอะ
มึงได้แป๊ดนะมันจะทู่ทู่เราได้ฮะ
มา
พี่น้องเลย
ซอยกันซอยกัน เออเออจัดเดี๋ยวนี้ให้เพิ่นเรียน
ไอ้เฮียนจักจะคนเพิ่นส่งมาบอกเราบอก
เออไปพุ่นเลยทำงานที่พุ่นกับจัดอยู่พุ่นเลย
โอเค
แค่มีคนคอยเท่าไหร่
เอาไปจัดรถรถ
ไปเสิร์ชพี่น้องบ้านมาเฟืองเบิดอ่ะนี่ แม่นเบิดนี่
คือว่าเครื่องไม่ขึ้นเครื่องเนาะ
ขึ้นมาเฟือง ซีเมนต์ลงมันปึง
หมากเฟือง
มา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  โอ้
ยจ้า
มาได้มาได้เหือไปป้าได้ มาได้มาได้
เออ
โอ้ยบางคนตกน้ำกัน
ว้าสามเตียงแท้ๆบ่แม่นแต่เตียงคู่ละสามเตียงบาทนี้ สามเตียงเลยบาทนี้ ว่าแล้วว่า ต้อง ล้มกันอยู่ว่ะอีกบ่เตียงหนึ่งว่ะ แม่นอีหลี มีเสื้ออีก ป้าต้องบ่ธรรมดาเนาะ
มาได้มาได้มาได้
คือลายคือลายกูเก่าเธอน้ำลายเก่าเลย ยิงมาตุน
บ่มีบ่มีบ่มี มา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 โอ้ยว่าสิชวนเหือไปป้าล่ะ
บ่
คำเครื่องก็ได้ละ
จะได้สาแล้วเนาะ
ทีมงานกำลังขึ้นเหือพี่น้องเลย
ไปทางไหนบ้าง
ไปไปนั่งตามแบบ ไปอยากนั่งใกล้ผู้สาวก็นั่งเลยได้
บ่ บ่กล้าใกล้แล้ว
อ่าขึ้นเรือ ร้อย
ร้อยพี่น้องคนงานเครื่องเต็ม
คันบ่อยากกันนั้นเดินนั่งพี่ไอเตียง
ฮะ
นั่งเขาสูบยาแล้วมัน
เออ
สูบ
พี่ก็ได้น้องเมฆ
เต็มเลย เครื่องก็เต็มเลยพี่น้องเลย
โอ้ ขึ้นเรือวิน ว่าของใส่ก็พาเรือไปปะเนาะ
ไปไปไปวันนี้ทีมงานกำลัง ออกเดินทาง
ถอยหลัง
อ่า ก็มีเด้เนาะเหือถอยหลังก็มีเด้เนาะ อ๋อ
วิดเชื่อนั่น
ชายนะเจ้าผู้ชาย
ตามพึ่ง
เงียงได้เงียงได้ยกยกทางท้ายลงนู้นทางท้ายเงียงลงเงียงลงได้บ่
โอ้ บรรยากาศการเดินทาง ของชาวบ้าน เพื่อที่ได้เครื่องเมื่อฮอด เมื่อเมื่อไซนี่
หมดละสองทุนคำสองแรก
โอ้ โอ้ ซื้อซื้อเมื่อพยัง เพื่อสิเมื่อฮอดเฮือนอีก ไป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  เออตอนนี้ทีมงาน เออ
เสือขาดนะแค่
คือบ่ให้ผู้ว่าวย่อให้ ไปบัดนี้กำลังออกเดินทางพี่น้องเลย พูดละจุดมุ่งหมายก็คือบ้านมะเฟือง คุ้มปึงพูดละพี่น้องเลย อ๋อ นี้มีทีมงาน เตียงทอง channel กับ ทีมงานเตียงคำนากายพี่น้องเลย ไปธุระเดินทางไปสู่ บ้านมะเฟืองคุ้มกระบงพี่น้องเลยเป็นจังไรฝากติดตามทีมงาน และฮับชมเด้อ นี่ละไปเนี่ยกำลัง แห่ไปพี่น้องเลย เริ่มมาปุ๊บ ที่เฮือครั้งแรกบอก นี่ทางลัดพี่น้องเอ้ยพี่ มาได้ เกือบครึ่งครึ่งทางละ นี่จะเป็นสายน้ำเทินแท้ๆนี่พี่น้องเลย นี่จะเป็นเครื่องของทีมงานเจ้าขึ้นไป มอบให้น้องๆนักเรียนพี่น้องเลย งอนเหรอ
เอาของกินมาได้เฮ้ย
เหรอ
กินขึ้นมาไปเลย
เออ
ส่งข้าวส่งน้ำ
โอ้กินข้าวอยู่ราดพาเทงเหือ กับยัง
มา
โอ้หลายแนวเนาะ อ่า เอาเข้าไปสู้ทีมงานก็
เออเออเอา
โอ้ย อืม โอ้คักบ่คักบ่
คักคักคัก
เอาแต่คักระบายเลยนะนี่ เอาอยู่พูนบ่เอาอยู่พี่
เออ
เอา
เข้าละ
เอาเห็นช่างเอาเข้าขึ้นมา
จังหน่อยก็ก็ได้
เออเออ
ไม่ได้หิวไปกินท่าก็ได้
โอ้ โอ้พี่น้องเลย อ่า
เอ็ดโมงเด้
โอ้พี่น้องเลย เป็นอะไรบ้างสุขสันต์ มานี่
เป็นครั้งแรกเนาะ
โอ้
เออคักขนาดเลยตื่น มันเป็นตื่นเป็นตาตื่นตาตื่นใจนะ
เนาะ โอ้เพราะว่าคันมาตอนน้ำแห้งแห้ง โอ้แบบท้าทายกว่านี้เลย แต่มาเอาขึ้นไปนี่มีมีฮอดแก้ง แต่ว่าน้ำหลายนะนี้เรามันจะลึก อันถ้าตอนน้ำแห้งนี่โอ้คันขี้เหือร่องแก้งนี่ก็คักขนาด
มีหินมีอย่างไร
แม่นหินแบบลอยซกแซกซกแซกซกแซก
ถือว่ายามนี้ถือว่าสะดวกเนาะ
แม่นแม่นแม่นเอาเป็นจังไรก็ฝากติดตามทีมงานของพวกเรา ต่อไปเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ่า โอ้ยครั้งแรกครั้งแรก <laughs> พูดสร้างครับพี่น้องเลยพูด อันนี้ เอาว่าแล้วเห็นบ่สร้างมาหั่นว่ะ
สร้างพี่น้องเลย ให้เข้าป่าเลย
นี่ยังฮันนี้จ้ะ โอ้บ่เห็นมันไกลโพด
ซูมบ่เพิ่นตัวนี้
โอ้
เป็นหยังเนาะ
โอ้ถือว่าบุญหลายได้ทีมงานนี่ได้
โดย
บุญหลายที่ได้เห็นช้างนะปกติเราก็ยังโอ้ยนับเทื่อได้ได้เพื่อสิได้เห็นช้างได้
เนาะ สร้างพี่น้องเลย
แม่นแหละ เที่ยวสิบเช้าเทื่อก็เห็นเทื่อหนึ่งบ่สองเทื่อ
เอาเบิ่งบรรยากาศทีมงาน <laughs> สร้างเอาไปใส่เลยสร้าง
โดยเห็นสร้างสร้าง
เข้าแล้วเข้าแล้วฮะ เข้าในแล้ว
ตัวเดียวแน่เนาะ
แม่นตัวเดียว
สร้างป่าธรรมชาติ
พี่น้องเลย ที่เห็นช้างป่า เออ หากเว้าเรื่องช้างก็เห็นช้างอีดี อ่าวันนี้ทีมงานเฮาก็เดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะแต่สำหรับ ที วีนี้ก็ขอลาจบคลิปในซ้ำนี้เนาะขอขอบใจ
เรือไปกันเนาะแต่ว่า